สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่มาคอมเมนต์พูดคุยแล้วก็มาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคนที่มาดูดวงส่วนตัวกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณจากใจเลยครับ ไพ่ใบแรกครับเป็นไพ่ของ Eight of Swords หรือหนึ่งดาบเข้ามานะครับ จะเห็นภาพของดาบที่มันกำลังเปื้อนเลือดและเหมือนกำลังจะตัดสิ่งบางอย่างที่เป็นหัวใจเป็นดอกกุหลาบเป็นความรู้สึกที่มันสวยงามกันกันมาก่อน ฉะนั้นหนึ่งดาบหมายความว่าสิ่งที่เคยทุกข์เคยเจ็บเคยเสียใจเนี่ย หลายคนอาจจะเหมือนกับจบกันไปนานแล้วเรื่องราวของเราอะแต่แปลกที่หัวใจของเราเนี่ย ยังคงรู้สึกถึงความรักนะครับ ยังคงร้องไห้ ยังคงนึกถึงวันดีๆ ยังถึงถึงเวลาดีๆ ยังถึงถึงความรักสิ่งดีที่เคยมีต่อกันนะ แต่ Eight of Swords หมายความว่ามันจบลงไปนานแล้ว มันจบแล้ว มันคือความเจ็บปวดความเสียใจ มันคือตัดความเจ็บความเสียใจความรักความทุกข์ เพราะมันยังมีความรู้สึกที่ว่ายอมเจ็บปวดยอมเสียใจความเจ็บปวดที่เราตัดไปเนี่ย มันคือความเจ็บปวดที่มันสุดงดงาม มันสวยงามอะ ฉะนั้นหนึ่งดาบหมายความว่าจบกันไปนานแล้ว เวลาของเราจบกันไปนานแล้วเรื่องราวของเรา แต่สิ่งที่ยังเหมือนกับเพิ่งเกิดความรู้สึกดีที่เคยมีต่อกันเนี่ย ยังคงคิดถึงกัน ยังคงรู้สึกถึงสิ่งดีๆที่เคยมีต่อกัน แต่ต้องตัดต้องจบต่อหนึ่งดาบเจ็บนิดเดียวนะครับ ฉะนั้น Eight of Swords หมายความว่าเขาคนนั้นของคุณเนี่ยจะเป็นการที่เขาทำลายความรักแท้ ทำลายความรู้สึกที่มันเคยมีความรู้สึกที่มันสวยงาม ภาพความทรงจำดีๆ ความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันน่ะ จนเหมือนกับดาบอย่างเงี้ย มันคือการที่เขาตัดสินใจ ต่อให้เราทำอะไรไปเนี่ย มันเหมือนกับเราเลือกที่จะตัดสินใจหรือเลือกที่ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว นอกจากเจ็บนิดเดียวครับ ในสิ่งที่เขาทำ เจ็บนิดเดียวครับ ในสิ่งที่ความเจ็บปวดที่งดงาม ไพ่ใบต่อมาก็เลยทำนายว่า The Lover ใบที่สองครับ มันคือความจริงใจความรักแท้ที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขหลายคนจะมีการแบบเนี่ยเห็นไหมไปท่องเรือไปทำสิ่งต่างๆด้วยกัน วางแผนคู่ชีวิตวางแผนความรัก วางแผนความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันมา ฉัน The Lover ใบนี้ทำนายแบบนี้ก่อนว่ามันคือความรักที่มันสวยงามความรักความโรแมนติก ความรักที่เหมือนกับเคยโอบกอด เคยอยู่เคียงข้างเคยไปสถานที่ต่างๆ เคยมีความรู้สึกดีๆ มีการช่วยเหลือดูแล หลายคนมีการพายเรือด้วย ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขามาตั้งนาน แต่เขากลับตัดเรา แต่เขากลับเลือกที่จะเดินจากไป แต่เขากลับเลือกที่จะตัดทำร้ายความรักความรู้สึกดีทำร้ายรักแท้ที่มีต่อกันไปอ่ะ มันเลยเหมือนกับใครหลายคนรู้สึกว่าเราเลือกอะไรไม่ได้หรือเจอเหตุการณ์ที่ว่าเฮ้ยเราอยากจะไปต่อนะ แต่ถูกคนรักเนี่ยตัดหัวใจทำร้ายจิตใจ ทิ่มแทงหัวใจหรือทำร้ายเราอยู่บ่อยครั้งจนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเจ็บนิดเดียวได้แล้ว ถึงเวลาที่ต้องให้เขาลองมารู้สึกลองมาเป็นลองมาเห็นลองมาเจอกับเราบ้างอ่ะ จะได้รู้ว่าหนึ่งดาบเนี่ยที่โดนทำอย่างนั้นเนี่ยมันท้าทายมันเจ็บปวดมันเสียใจแค่ไหน แต่ความเจ็บปวดความเสียใจที่คุณกำลังตัดหรือกำลังหลุดพ้นเนี่ยมันคือความรักความจริงใจ มันคือความเจ็บปวดที่งดงามมันคือความรักแท้นั่นแหละ ผมเรียนแล้วคนรักของชาวราศีสิงห์ในท่านเนี่ย ไพ่ใบที่สามครับ Four of Pentacles ช่วงนี้คนรักของคุณอาจจะมีการที่เขาเคยรับสิ่งดีจากคุณไปแต่เขาไม่เห็นค่าไม่รักษาเลือกที่จะทำร้ายกันครับ แต่สามดาบนะครับกับไพ่สี่เหรียญใบนี้ ทำนายไว้ก่อนเลยว่า Four of Pentacles เนี่ย พอคุณกลับมานั่งเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆพอคุณเริ่มกลับมารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามีความมั่นคงทำในสิ่งที่ตัวเองเลือกทำบ้างล่ะในการรักตัวเองในการปกป้องสิทธิของเราในการปกป้องตัวเองในการเอาสิ่งดีๆที่เราเคยให้ใครสักคนหนึ่งไปหัวใจของเรากลับคืนมาเอาความรักของเรากลับคืนมาเอาความรู้สึกดีของเราคืนมาเอาสิ่งดีๆที่เราเคยให้เขาไปเนี่ยกลับคืนมาให้กับตัวเราเองกลับมาหาเราเนี่ยแหละ มันทำให้คนรักของคุณเห็นไหม กลับมาถือเสาอะไม่อยากจะทำลายกันแล้วไม่อยากจะทำสิ่งไม่ดีกันแล้วไม่อยากจะทำร้ายกันแล้วแต่สิ่งที่เขาทำลงไปแล้วอะ มันคือการทำร้ายจิตใจการทำลายความรักความรู้สึกดีทำร้ายรักแท้กันไปถ้าเสียกันไปเนี่ย Four of Pentacles เขาอยากจะกลับมาซ่อมแซมตอนที่คุณอยู่ดีมีสุขเขาอยากจะกลับมาต้องการคุณกลับมาขอความช่วยเหลืออยากให้คุณรักษาเขาอยากให้คุณดูแลเขาอยากให้คุณดีกับเขาต่อไปแม้ว่าเขาจะทำไม่ดีกับคุณแม้ว่าเขาจะนอกใจโกหก The Fool ครับ ผิดศีลผิดธรรมหลงลืมลืมลืมผิดลืมชั่วลืมสำนึกผิดอะไรอย่างเงี้ย The Fool ก็เลยหลายๆคนจะถูกคนรักเนี่ยทำอะไรที่มันแบบทำเลวทำด้วยอารมณ์อะนอกใจทำผิดศีลผิดธรรมนะครับหรือโกหกผิดสัญญากับสิ่งที่เคยทำร้ายเราไว้มันคือการโกหกในเมื่อเขาโกหกหลอกลวงเจ้าชู้นอกใจทำลายความรักแท้ทำลายสิ่งดีที่มีต่อกันได้ ก็ปล่อยเขาไปเถอะครับ The Fool ปล่อยเขาอยู่กับตัวความโกหกอยู่กับสิ่งที่โกหกกับเขาอยู่กับสิ่งที่เขาทำไปด้วยอารมณ์ปล่อยเขาไปเถอะเพราะเขาไป The Fool หมายความว่าคนคนนี้ทำร้ายคุณได้เขาก็เดินอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเขาก็จะทำร้ายคนอื่นไปเรื่อยๆเพราะต่อให้เราหยุดแล้วต่อให้เราพยายามรักษา นะครับต่อให้เราหยุดแล้ว มอบความรักความจริงใจให้แล้ว แล้วเธอล่ะหยุดได้ไหม The Fool ก็เลยทำนายแบบนี้กันว่าคนรักของคุณอาจจะไม่คิดที่จะหยุดยังทำอะไรที่มันตามใจอารมณ์ตามตัวเองอยู่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาครับไพ่ The High Priestess หมายความว่าวันใดวันหนึ่งเขาจะตื่นรู้เลยว่าสิ่งที่คุณให้เขาไปเนี่ยกลับมาดูรูปแล้วกลับมาดูอัลบั้มรูปกลับมาอ่านข้อความทั้งหมดทั้งมวลข้อความเก่าๆเรื่องราวเก่าๆ เขาจะรู้ว่า The High Priestess อะคนที่รักเขาจริงคนที่ยอมเขาให้เขาทำร้ายยอมให้เขาเจ็บยอมให้เขาเสียใจความรู้สึกของเราในใจของเราเนี่ย มันเจ็บมันเสียใจมันรู้สึกรักเขามากแค่ไหนครับ The High Priestess ใบนี้ก็ทำนายว่าคนรักของชาวราศีสิงห์หลายๆท่านเนี่ย ปล่อยเขาไปเถอะขาก็ขาของเขาตัวตนก็ตัวตนของเขา นะครับถ้าเกิดเขาคิดว่าทำแล้วมีความสุขทำร้ายเราทำร้ายรักสิ่งดีทำร้ายรักแท้แล้วมีความสุขก็ปล่อยเขาไปเถอะสุดท้ายเขาจะรู้คนที่รักเขาจริง คนที่จริงใจและความรักแท้เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ ก็เลยทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์เนี่ยท่านว่าช่วงนี้เลยกันว่าสิ่งที่คุณเคยเจ็บเคยเสียใจเคยถูกทำร้ายคิดซะว่าเจ็บนิดเดียวเพราะคนรักของคุณจะกลับมารู้สึกรู้ตัวเลยว่า The High Priestess จะมาได้รู้สึกจะรับรู้ได้ว่าเขามาเป็นและมาเห็นได้มาเจอแบบที่คุณเจอแบบที่คุณเป็นแบบที่คุณรู้สึกบ้างจะได้รู้มันเจ็บแค่ไหนเสียใจแค่ไหน แต่คุณเห็นไหมครับ The High Priestess สี่เหรียญ คุณจะได้รับการเงินการงานชีวิตดีๆ หัวใจของความรักของคุณกลับคืนมา เริ่มกลับมาอยู่ดีมีสุข มีโอกาสพบเจอ The Lover หมายความว่ามีโอกาสพบเจอความรักที่มันสวยงามที่ดีกว่า แม้ว่าความเจ็บความเสียใจที่คุณเคยเจอเนี่ย อย่างน้อยก็คิดว่ามันเจ็บปวด มันคือความเจ็บปวดที่สวยงามนะกัน แต่ The Sun ครับ คุณมีโอกาสพบเจอดวงชะตาเปิดชีวิตเปิดในการที่ปัญหาและความเจ็บความเสียใจที่คุณเจอเจ็บนิดเดียว หมายความว่าอะไร มันจะเจอพลังงานแสงอาทิตย์ มันจะเจอคนรักที่เหมาะสมคู่ควร การช่วยเหลือดูแลคู่แท้คู่ชีวิต คนรักกันเขาจะไม่ทำร้ายกัน เขาจะอยู่ร่มโพล่มไทรช่วยเหลือดูแลกันด้วยความจริงใจ ให้กันแล้วเนี่ย ก็จะไม่คิดที่ทำร้ายกันทีหลัง The Sun ก็เลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีสิงห์ท่านช่วงนี้คุณมีโอกาสพบเจอความรักที่อบอุ่นดูแล พลังงานอบอุ่นพลังงานดีๆรอบข้าง ให้การให้ช่วยเหลือการ support ดวงเปิดชีวิตเปิดนะครับ ให้พบเจอแต่สิ่งที่มีความสุขกายสบายใจ อะไรที่มันเจ็บ อะไรที่มันทุกข์ อะไรที่มันเสียใจเนี่ย จะกลับมา The Sun The Lover และสี่เหรียญ จะกลับมาต้องการคุณจะกลับมาขอโทษขอคืนดี จะกลับมารักษาความสัมพันธ์ชดใช้ชดเชย ชดใช้ความเจ็บความเสียใจชดใช้ The Sun ขอความรักขอคืนดีขอความช่วยเหลือ กลับมาเห็นสิ่งดีในอนาคต แต่ The Sun ที่นี่หมายความว่าชีวิตของชาวราศีสิงห์ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงในที่การเงินการงานที่ดีอนาคตสดใส เจอความรักที่มีอบอุ่นนะครับ คู่ชีวิตรักแท้ผู้ใหญ่ใจดีอุปถัมภ์เมตตาแล้วอะเจอแสงสว่างแล้วเห็นไหมไม่ต้องกลับไปเมื่อนั่งมืดตามัวหลงผิดตาบอดกับสิ่งที่มันไม่ได้จริงใจโกหก นอกใจนอกลู่นอกทางผิดสัญญาเลย อย่านะครับ อย่าเอาความเจ็บความเสียใจไปเจอสิ่งนั้นเลย คิดซะว่าความเจ็บปวดที่งดงามนะกัน คิดซะว่าเจ็บนิดเดียวนะกัน ฉะนั้นมาดูไพ่สามใบนี้ของชาวราศีสิงห์กันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกจะเห็นภาพของ Four of Swords เข้ามาครับ หลายคนนะครับ ไพ่ใบนี้เขาบอกเลยว่าตอนนี้ชาวราศีสิงห์ท่านใครที่เจอปัญหาหรือเจอความทุกข์อยู่ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมจนถึงสิงหาคมใกล้ถึงวันเดือนปีเกิดคุณเดือนหน้าและจนถึงสิ้นปีนี้ อะไรที่คุณเจอ มันจะผ่านพ้นไปได้ดีกว่าเดิม มันจะมีความสบายใจ มันจะมีความรู้สึกที่ได้พักกายพักใจความสุขสงบในจิตใจของคุณนะครับ การใช้ศีลสมาธิ การตั้งสติ ไพ่ใบนี้แนะนำชาวราศีสิงห์แบบนั้นด้วยนะ คุณจะพบเจอคนรักที่เหมาะสมคู่ควรนะครับ ดีกว่าเอาหัวใจความรักไปให้ใครสักคนหนึ่งที่เขายังไม่คิดจะหยุด ยังคิดจะไปจากคุณต่อให้คุณรักแค่ไหน เจ็บแค่ไหน เสียใจแค่ไหน อยากจะให้เขารู้สึกกับเราแค่ไหน มันก็ตายอยู่ดี มันก็เจ็บอยู่ดี เขาก็ไปอยู่ดีอ่ะ ฉะนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือเด็กถือเหรียญครับ การอยู่กับสิ่งดีๆในชีวิต ช่วงนี้ชาวราศีหลายท่านก็เลยมีการเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆเข้ามาแล้ว ชีวิตของคุณเริ่มดีขึ้น ใครที่ยังไม่ดีจะได้รับสิ่งเหล่านั้น แต่ Page of Pentacles หรือเด็กถือเหรียญหมายความว่าคุณจะได้รับเงินรับทองรับโชคลาภ รับสิ่งที่เป็นเงินก้อน การช่วยเหลืออุปถัมภ์เมตตา และความรักแท้ที่ เข้ามา support นะครับเข้ามาเติมเต็มสิ่งที่มันเคยจากเคยเจ็บเคยเสียใจเคยทุกข์ ความรักที่เป็นครอบครัวแต่งงานลงหลักปักฐานกับคนรักมั่นหมาย นะครับทำลงทุนธุรกิจอ่ะนะครับขึ้นบ้านใหม่นะครับแต่งงานมีบุตรหรือความรักที่มันสมบูรณ์แบบในสิ่งที่คุณเลือกจับต้องได้เนี่ยมันดีสำหรับคุณแล้วแหละมันดีกว่าความรักที่คุณเคยถูกคนร้ายคนเจ็บคนเสียใจคนโกหกผิดสัญญา ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีในท่านอยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่เจ็บกับสิ่งที่ทำร้ายเรานะครับแม้จะรักและอยากจะได้มันแค่ไหนอะถ้ามันไม่ใช่ของของเราอะ ถ้ามันใช่ของของเรายังไงสุดท้ายจะกลับมาครับ ฉะนั้นผมเลยทำแบบนี้ว่าคนรักของชาวราศีสิงห์ที่เลิกลาหรือจากไปเนี่ยจะมีการกลับมาขอความช่วยเหลือขอความเห็นใจขอยืมเงินขอยืมทอง นะครับขอโอกาสแต่เวลาทำชั่วทำเร็วทำผิดทำร้ายเราเนี่ยกลับไม่คิดถึงความเจ็บความรู้สึกของเราบ้างเห็นแก่ตัวเหมือนกันเนาะคนแบบนี้คิดถึงแต่ตัวเองอะนะครับฉะนั้นไพ่ Four of Cups หรือไพ่สี่ถ้วยหมายความว่าพยายามอย่าเอาสิ่งที่เคยทำร้ายกันเนี่ยเข้ามาในชีวิตอีกฉะนั้นใครก็ตามที่พลังงานของไพ่ Four of Cups หรือไพ่สี่ถ้วยหมายความว่าสิ่งที่คุณเจอ อย่างน้อยมันก็ไม่รับมันก็คัดสรรคนที่เป็นคู่ชีวิตรักแท้ให้กับคุณน่ะอะไรที่มันไม่ใช่รักแท้ นะครับ Four of Cups มันจะไปจากเรามันจะไม่ใช่ของของเรามันจะไปเหมือนกับมันไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสมกับเรามันจะไปจากเราเองอ่ะ ฉะนั้นสี่ถ้วยหมายความว่าใครที่คิดจะทำร้ายคุณทำสิ่งไม่ดีกับคุณเนี่ย จะกลับมาขอโทษขอคืนดีขอความรักคืนแต่คุณไม่ต้องกลับไปก็ได้นะ เพราะคนนี้เวลาเรามันลำบากเนี่ยเวลามันเจ็บเวลามันทุกข์เนี่ยมันก็จะกลับมาแบบนี้แต่เวลามันมีความสุขเวลาได้ดีเวลาแบบทำตามอารมณ์ทำอะไรตามตัวเองเนี่ยกลับไม่คิดถึงความเจ็บความเสียใจอยากให้เธอลองมาเป็นลองมาเห็นลองมาเจอแบบฉันดูบ้างใจรู้ที่ทำอย่างนั้นเนี่ยมันท้าทายแค่ไหนครับมันเจ็บแค่ไหน นะครับมันเจ็บนิดเดียวของเราเนี่ยแต่มันจะเจ็บมากที่สุดสำหรับเขาเลยแหละ ฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคืออัศวินถือเหรียญครับ ทำนายว่าบทสรุปดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในหลายท่านเลยนะ ชีวิตของคุณจะได้รับการชดใช้ชดเชยช่วงนี้ผลบุญผลดีที่คุณลงทุนลงแรงสิ่งที่คุณดีๆที่คุณทำเนี่ย มันจะค่อยได้รับการตอบกลับหรือชีวิตที่ดีขึ้นนะครับจะมีสิ่งดีเข้ามามากขึ้นมากทวีช่วงนี้มีคนรักสายเปย์ช่วงนี้ผลบุญส่งผลช่วงนี้ดวงชะตาเปิดชีวิตเปิดการงานการเงินค่อยๆดีขึ้นค่อยๆร่ำรวยได้รับค่อยๆได้รับการชดใช้ชดเชยและสิ่งที่เสียไปเนี่ยเห็นไหม จะได้รับการกลับคืนมาจะได้รับการชดใช้กลับคืนมาเห็นไหมนะครับฉะนั้นไพ่ออราเคิลแนะนำชาวราศีสิงห์หลายๆท่านเลยนะว่า dedication ครับคิดซะว่าที่ผ่านมาคือการทำบุญนะการอุทิศส่วนกุศลให้กับสัมภเวสีให้กับคนเนาะคนผิดคนชั่วคนผิดสัญญาคนเลวคนไม่ดีนะกันคิดซะว่าเจ็บนิดเดียวนะกันนะครับขอบคุณชาวราศีสิงห์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ